สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ตลอดเกือบครึ่งวันนี้นะฮะก็เพิ่งจะมีคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะฮะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ไปบ้านนะสวนของลุงเต่าป้ายุพินนะอยู่ นะที่นานะฮะคุณผู้ชมนะครับ อัปเดตล่าสุดนะฮะ
เอาแต่เล่นโทรศัพท์เบิ้ง
ลุงซื้ออะไรมาเพิ่มเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยนะ เป็นเหล็กปล่องนะฮะความยาวหกเมตรนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
วางไหนดีวะ
ความหนา
นี่แน่ๆเอารถไถออกก่อนไหม
หนึ่งจุดแปดหนึ่งจุดห้า มีสองขนาด
อ๋อมีสองขนาด
มันจะ
แปด
นี่นี่นี่
เลื่อนลงได้บอกพี่
นี่นะฮะ
เอามานี้ก็ได้นี่
เสือ
หาหมอนมาลองนี่
หาหมอน
เชื่อมต่อนี่
หาหมอนมารอง
หมอนมาลงนี่ก็คือ
มัน ไฟมัน ไฟไม่ถึงบอกว่า
ก็เอา อะไรนะแผ่น
อ๋อตอนตัดใช่ไหมลุง
แผ่นไม้แผ่นอะไรอย่างนี้บอก
อ่ะเพื่อนๆเราต้องหา อะไรไปรองเหล็กนะ ใช่ไม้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 หลังร้านของป้าคำใสมีไหม มีนะ ใช่ไหมดาด้า
ต่อไปก่อน
สต็อปไปก่อน
ปลาแต่เล็กมันหัวปลาเล็ก
เอาปะเอา
หืม <laughs> ขาดาด้า ขาดาด้า
อ๋อแล้วก็ดอก เล็กมันบริอ่อนปานนั้นเด้อ
ก็มันมันเปลี่ยนมันก็ยังโล่งอันนี้แหละ
อ่าเดี๋ยวก็จะนั่งดูนะ
ค่ะอ่ะแล้ว นั่งดูอีกแกะ
ฮะ
โอ้
ก็เขา
เออเอาลงไม่ได้ละ
แกมาหน้าไหน
เขามีหน้าที่ไปซื้อมาแล้ว
มานะภาษา
อ่
ไง
ภาษาไปปะนะ
าเลยทำทำนะ
เราไป
ทำงานทำงานทำงาน
อาดาด้า ดาด้าต้องขึ้นไปแกะนะ
เอาคือวางซาน
ดาด้าต้องขึ้นไปแกะเชือกข้างบนนะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องขึ้นนี่ดาด้าเก่งอยู่แล้ว
โอ้ขึ้นภูเขา
เออ
อ่าหื้อนี่หลี
บ่อยอยู่แล้วบอก
ต้นไม้สูงขนาดไหนค่อยบอกเคยย่าน
รู้จะบ้างไผเป็นไผ่นะทำงานนะทำงานนะ
ปา
อืมแม่น
ไหนแต่เขาแกะหน่อย
หันให้หน่อยนะปูจ๋า
จักรวะ ได้ได้ได้เดี๋ยววางตำแหน่งให้
ไอ้ ประดาพุทธลักษาครับแค่เอาเนี่ยมันหกเลยประดาเลย
ขาไขว่พุ่นได้พี่น้องเจ้าเบิ้ง
เดี๋ยวเนี่ยมันก็ขึ้นดอกเลยมันหกเลย
อ๋อ
ขาไขว่เลย
จ้าจ้า
ดอก
รับปากไว้ก่อนนะค่อยๆทำ
ดอกบานซื่นเจ้าน่ะมันแก่น่ะเก็บหมากไปนะ
อ๋อเก็บไว้อยู่แล้วลุง
นี่นี่แล้วนี่นะ
เดี๋ยวมันก็หล่นอยู่แถวนี้แหละมันก็
อุ้ยเป็นหยังคืออันนี้เนาะ
บอกเก็บออกพอยังไงมันต้องทำเป็นทางเดินไงมันมันอยู่ในทางเดินเนี่ยรอเอาหมากมันเฉยๆด้วยนี่
อัน
เก็บไว้เวลาเดือนหน้าฝนลงเราก็ต้อง
พอแล้วยันมันจะเลื่อนเจือนลงมานี่โทรศัพท์นี่แหละเป็นหัดอวย
เอาไปบานบานให้พุ่มไม้นะมันออกแซมดอกไง ดอกมันจะออกแซม ทำนะทำนะหน้าที่ใครหน้าที่มันนะ
เออไม่ได้ได้เด้อเฮ้ย เอาลงนี่เลยมันละไม่ได้มันเสียกองเฮาใช่ป่ะ
ระวังเหล็กมันไหลนะถ้าแก้เราจับดีๆนะย่าชี้จับด้วยพระได้พระ
อ่ากล้องใครตรงนั้นอ่ะกล้องใครอ่ะ
กองเฮานี่แหละ
ได้พระจับด้วย
กล้องย่าชินะ
แก้ไหมตรงนี้นะแก้ไหม
แกสิ
แก
กลัวมันไหลเด้ ข่อยรับบ่ไหวเด้ถ้ามันไหล
อ่าก็เอาที่เอาลงทีละเส้นนะมันจะไหลครึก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 นะ
ถ้ามันไหลนี่ข่อยรับบ่ไหวเด้ข่อยลบอย่างเดียวไหล
ไม่เป็นไรกล้องย่าชิโดนคนเดียว
ห้องประดานู่นแหละค่อยเอาออกมาแล้วได้นี่
นี่มาทางหนูนี่ปลอดภัย
ปุ๊ของเราพ้นใช่ไหม
ฮะ
ดาด้าเต็มเต็มเลย ของพี่ของขาของพี่นะเท่าไหร่สี่บวกสี่เป็นแปดใช่ไหม แปดหมื่นเท่านั้นไม่เป็นไรพี่ปะติ๋วกิ้วกิ้ว
เราก็จะถอยห่างอีกนิดนะ
ไหนแกะยังไง
ใครเป็นคนมัด
เด็กลาเนาะ
เรียกให้เขามาแกะ
พนักงานเขาเลยเนาะ
ค่อย ไปค้นเหล็กมาหมวกจนเบี้ยวมาแล้วพวกเจ้าต้องทำบ้าง
ทำให้เบี้ยวอยู่เมื่อกี้นี้
เออลุงเก่ง
อ้าว
เห็นอยู่เนาะ
นะไปขนเหล็กขึ้นคนเดียวจนได้
เห็นจังสิเนาะ
แต่ทำมันเบี้ยวเพิ่มไงมันเบี้ยวอยู่แล้ว เออเห็นไหมคนสั่งการเขาก็ต้องนั่งอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าอีกชั่วโมงนึงก็ไม่เสร็จหรอกถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ไปนั่งรอเหล็กเหล็กมันไหลลงเหรอลุงมานั่งนี้
สั่งการบ่นี่โอ้ทำแบบนี้
ฮะ
เหล็กมันก็
คนสั่งการ
พลุดขึ้นมา
ไหนใครจะซัดลงมา
นั่นแหละ เหล็กนั่นแหละ
โอ้ยมันไม่ได้ซัดลงมาได้ง่ายๆได้เหล็กนั่นนะ
มันไม่
มันหนัก
คำ
ได้เรื่อง
ใช่ไหม
ว่าเหล็กไหลเคยได้ยิน
ขนาดนั้นเลยเนาะ
อ๋ออันนั้นเหล็กอันนั้นเหล็กไหลอันนี้เหล็กไหล เอาลงเหล็กไหล ไอ้ปูเอาลงเลยปูแป๊บเดียวไอ้ปูน่ะมันยกอ่ะ
เออปุ๊แข็งแรงอยู่แล้วแป๊บเดียว
มันไม่พอกำลังมันหรอก
โอ้ยเมื่อกี้คอยเต้นหลายเพลงคนละเมื่อยละ
แม่นบอก
คอยได้หลายช็อตนะเมื่อกี้
เป็น TikTok
เต้นหลายเพลงแล้วบอก
เล่น TikTok
เหรอ
เล่น TikTok แล้วเมื่อกี้
นึกว่าสองเพื่อนเขาทำอะไรมีสมออยู่
เออเงียบกิ๊บไม่ออกมาที่โดน
เอาเร็วๆทีละเส้นทีละเส้นนะ
ทีละเส้นทีละเส้น
อ่าไหลมาทีละเส้นนะ
เอ
อาปูอาปูเข้ามาเออเป็นนะดาด้าขึ้นไปเหยียบดีๆขึ้นไปเหยียบดีๆขึ้นไปเหยียบดีๆ
อดาด้า เออ
ขึ้นไปแป๊บเดียวไม่นะ
เอ๊ะรถไถเกียร์กาบวะ
ไม่เกะกะแล้ว
รถไถกันแล้วนะคนดอก
เออแมนเถิน
ไม่เกะกะแล้วเอาเอาตัว
นะ
อ่าอย่างนี้แหละ
เออไม่เกะกะไม่เกะกะ
ไม่ต้องเกะกะไม่ต้อง
ไปไปสองคน
เอาไป เอามาเอามา
เออทีละสองคนทีละสองคนเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวเขาจะเอารถไถออกนะเขาจะถอยนะเขาจะถอย รถไถออกเขาจะถอยออกหมดเลยแถวนั้นนะขาโก้งขากล้องเกียร์การถไถเขาน่ะ
อ่าอ่าอ่า
แบกใส่บาเดี๋ยวไปดา ไปดาใจเย็นๆ
เออเดี๋ยวก็จะให้กำลังใจนะ
จ้า
คิดเลยย่าคิดเลย
ปล่อยเลย เออมันขึ้นจากน้ำ
พูดต้องมา
อ่าอย่าเลย
ใกล้ทางนี้
มันบอกคนละรุ่นได้รถน่ะนะ
ย่าต้องเข้ามาทางนี้ย่ามาเข้ามาทางค่อยอีก
เอายังไง
โอ้ยผู้ละสินก็ได้ออกนี้ เล็กพอสองโล ตับหัวไล่ยังไม่กี่แล้วเดี๋ยวคนละเส้นเลย
เออนี่แหละ แม่แล้ว
คนละเส้นคนละเส้นโอ้ยกี่แบะเท่านั้นสุดละ
บอบอบอ
ไม่ใช่ไม่คิดแบบเอ็นเลยยังพูดพี่พูดมายังมาผิดยังมา
นี่ใช่ไหมได้แปดนาที
มันสิเกินแปดนาทีบุญกันละแล้วเนี่ยมันชั่วโมงนึงบุญหามันสิแล้วนั่นน่ะ
ก่อน
ว้าย
เอาเหล็กบางก่อนเด้อเอาเหล็กบางเออหนึ่งจุดห้าก่อน ตอนนั้นเหล็กดำไอ้สีดำมันเป็นเหล็กหนา
สีดำเป็นเหล็กหนา
อืม
มีสองเนี่ย
เบื้องแน่หันน่ะห้องน่ะหันน่ะหันน่ะ
เออ
ลุงแข็งแรงเอาโลด
เป็นไปโลด
ห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิงเด้อไม่ใช่ห้องน้ำชายเด้อเด้อ
เอออย่าให้เห็นชายให้เออเอาไป
ใกล้ๆพี่เข้ามาใกล้ๆพี่
เอา ไปนั่นแหละมัน
เออระวังจะปล่อยจับแน่นๆจับแน่นๆอย่าปล่อยเหล็กนี้ ไว้ ข้อบางเหล็กคงเพลงคงเพลงอะย่าที่เนื้อ
เล็กมันหนาเท่านั้น
โอ้ยมันก็แตกมันก็บุ้มคือกันเด้ กระแทกแรงๆเหล็กกระแทกเหล็กอะยิ่งแดดอากาศร้อนๆ
ยัง
เด็กมันอ่อนอยู่ลุง แดดร้อนเด็กมันอ่อน
อ่ามันหนึ่งจุดห้ามันร้อนมันก็บุ๊บงั้นเขาจะไปหลอมทำไมเขาก็เรียกหลอมเหล็กเนาะ เอาเทิร์นขึ้นเออมันมีสองขนาดเอาเทิร์นขึ้น อย่างละสิบสี่เส้น
อย่างละสิบสี่เส้น
แต่มันก็ต้องต่อเหล็กผมก็เลยเอามาไว้ต่อ แดดร่มๆค่อยต่อมันร้อน
โอ้โอ้โอ้สองเส้นแล้ว
อ่าเหล็กหนาหมดทีนี้นะ
อ่าไป
เหล็กบางหมดแล้วหนักหนักกว่าเดิมทีนี้นะ เออเทละเซนเทละเซน
อ้าวมันไหลไปได้ลูกมันไหล
ไม่ก็บอกว่าเทละเซนเทละเซนย้ายดิไหม
มันใจร้อนมันอยากลงเอง
เอามารับ
เล็กหนา
บอกทีละเส้นทีละเส้น
โอ้เล็กหนาตัวนี้
หนาตัวนี้เอาแยกต่างหากเลยอย่า
เออมันหนักเลย
ระวังท้ายรถเขาได้นั่นน่ะ
หนักก็เก้า
โอ้
นั่นแหละมันหนักแล้วมัน
เจ้ามีปัญญาซื้ออยู่บนรถได้ไหม
โอ้ยไปสองเสร็จแล้วบัดนี้ มันน้อยเป็นไง โอ้ย พี่น้อยก็ยังสองขั้นสามขั้นแล้ว
เจ้าเห็นแล้วก็จะว่าคอยใส่ซอวอยแล้วเนาะ
ของพี่น้อยไม่กี่คัน
มันน้อยมีสามคัน โอ้ ลูกเสียไปสองเลยบอกมันหนักเลย
โอ้ย จิ๊บจิ๊บ เจ้าเฮ็ดขี่แบะโพดย่ำได้สิแล้ว
ไป ไปบอกกี่แบกกันไปก่อนโลด
เออแยกต่างหากเด้อสีเทาเด้อ
สีเทาแยกต่างหาก
บอกแล้วว่าเหล็กมันไม่ได้นะโถูเจ้าทำเมื่อไหร่จะเสร็จ เบิ้งเส้นเดียวตลอด
หนักเลย เร็ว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 เสือ
จับกระจาบไปเลยผู้เดียวน่ะนะ อ๋อยกให้ดูแล้วสองเส้นก็เบาๆเอง
เอาลูกเจ้าสองบอก
งานใดกี่แล้วทุกเจ้าเฮ็ดแบบนั้นเลยดิ งานรับเหมาก่อยงานรับเหมาได้เนี่ยนะ เป็นงานที่จังผู้รับเหมานี่แหม่
ไอ้นี่ไอ้นี่งาน งานรายวัน
งาน งานรายวัน
เออ
งานรายวัน
ของเรางานรายวัน
เหมาไม่ไหว
ค่อยเห็นงานรายวัน
เหมาไม่ไหว
เอาไปไปไป
บอกงานผู้รับเหมานี่แหม่มันจะบ่เมื่อย
สวแรงไม่สู้อ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เป็นงานอะไรวะน่ะค่อยๆยกคุณน่ะเล็กเส้นเดียวสองคนสามคน
อ่ะปุ๊ สองคนไม่ไหวนะลุงคนเดียว โอ้ย
เฮ้ยเยอะเออ
มาไปในบ้าน เฮ้ยเฮ้
เย้
อ่ะ
สำเร็จแล้
แล้วย้อนผู้รับเหมานี่ล่ะ
ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อย่าเพิ่งจบคลิปอย่าเพิ่งจบคลิป
อะไรอะไรอะไรมีข่าวดีอะไร
อ่ามามามาหันมาทางนี้หันมาทางนี้เห็นองค์ปู่แล้วเอากล้องมา
เห็นโอ้โหด้วย
เออ
โทษ จักให้มันนั่งอยู่ว่านั่นน่ะ
เอากล้องมาย่าชิ มาไทยบ้านด้วยเอากล้องมา
นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะยกลง
มีข่าวดี
เอาลุง
มีข่าวดีได้
มาเช็ดมือก่อนทั้งนั้น
โอ้
อืมเมื่อวาน้ก็สีแดงตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
โอ โอ้
เย้
ว้ายนี่เสื้อบุญเสื้อบุญ
มันเป็นหนาวอ่ะ
อ่าเช็ดมือจะได้รับตังค์
เนี่ย เบิ้งนี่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 เห็นบ่
เสื้อเอาบน
ไม่ได้ใส่ถุงมือ
อันนี้เป็นเหล็กชุบกับวันไหนมันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันเขาไม่ใส่ถุงมือ
อืม ครับ ปุ๊ดูให้พี่ด้วย นะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะมอบ เงินร่วมสมทบทุนทำ ห้องน้ำนะครับ
ครับ
คุณเมโลนี่นะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญขาประจำของเรานะฮะ
ครับผม
สองพัน บาท แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งไม่ประสงค์ออกนามอีก ห้าร้อยบาทนะทั้งหมดก็สองพันห้าร้อยนะครับผม
ครับผม ครับผ่านเสือพาไปนะครับ
ครับ
อนุโมทนาสาธุครับ
อนุโมทนาสาธุด้วยค่
คุณเมโลนี่กับ
ผู้ใหญ่ใจดีไม่ออกนาม
ะ
ผู้ใหญ่ดีไม่ประสงค์จะออกนามนะ
ครับผม
ครับขออนุโมทนาสาธุกับบุญนะครับ
ครับ
จะทำตามวัตถุประสงค์เพราะว่าตอนนี้วันนี้ไปรับ อ่าคำนวณเหล็กได้ประมาณนี้อย่างละสิบสี่เส้นก่อนนะครับไม่อยากให้เหล็กเหลือเยอะนะครับถ้าขาดนิดหน่อยก็ไปเพิ่ม
อืม ครับ
ก็จะได้เหล็กกล่อง
ไม่พอค่อยเพิ่ม
ไม่ขีดที่เป็นเหล็กแปรนะครับซื้อมาแล้วสิบห้าเส้นแต่ก็ยัง ไม่รู้จะพอถ้าไม่พอก็ไปซื้อเพิ่ม
ครับผม
นะครับก็จะประหยัดงบให้ได้มากที่สุด
ครับผม
เพราะว่ายังมี ส่วนที่เป็นชักโครกเนาะ
อืม
เมื่อเช้าก็คุยกับ เอฟ ซี ผ่านไลฟ์แล้วแหละว่า ห้องน้ำจะมีสามแบบ มีแบบชักโครกสักเจ็ดห้อง
อืม
แล้วก็แบบนั่งยองๆสักสองห้อง
ครับ
แล้วก็ชักโครก ให้กับเด็กอีกห้องหนึ่ง
อ๋อครับ
อีกแบบนึงก็คือสำหรับคนพิการ
อ๋อ
เพิ่มเข้ามา
ครับผม
อาจจะเหลือชักโครกหก ที่ชักโครกเจ็ดก็คือจะมีห้องคนพิการหนึ่งห้องก็คือเป็นชักโครกแบบ
อ่า
ผู้ใหญ่เจ็ดห้อง
ครับ ครับผม
นั่นจำ
แต่เป็นสำหรับคนพิการหนึ่งห้อง ทั้งสิบห้องครบประมาณนี้นะครับ
ครับผม
เอฟ ซี ท่านใดที่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ควรจะเป็นอย่างที่พูด ที่ลุงช่างพูดไหมนะครับเมื่อเช้าก็ซาวเสียงดูแล้ว
อืม
บอกว่าเอาประมาณนี้ตามนี้นะครับ ขอบคุณนะครับอนุโมทนาสาธุ
ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับที่นี้สวัสดี
ครับ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปให้มนโอมชาแนลเสือพาไปนะ
ะ